สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับเด็ดชีเฮ็ดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ครับคลิปนี้ครับผมปาพ่อแม่พี่น้อง มาดู พื้นที่เล็กๆ ข้างบ้านของผมนะครับ ผมได้ปลูกพืชผักสวนครัวลงไปครับ นี่ครับบ้านผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับพื้นที่เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ นี่ ติด บ้านนะครับ ตัวนี้ก็ติดหัวนะครับ นี่เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ตางนี่ก็ตางแปลงตางลงไปตรงไปนาครับ นี่ครับนาผมอยู่ตรงโน้นนะครับ นาผมอยู่ตรงนี้นะครับตางเข้าตรงนี้นะครับ แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะครับนะครับ ผมปาไปดู ผักของผมนะครับพืชผักสวนครัวของผมนะครับปลูกในพื้นที่เล็กๆนี่ครับว่ามีอะหยังพ่องนะครับนี่ครับอันดับแรกครับมาพอ ผักกาดจ้อนครับ ออกดอกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผักกาดจ้อนแปลงแปลงนะครับ ผมก็ใช้รถไถไถแล้วก็มายกร่องใจขอบกมายกร่องนะครับนี่ผักกาดจ้อนหรือว่าผักกวางตุ้งดอกครับออกดอกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมใช้วิธีหยอดหลุมนะครับ นี่ครับ เอาเมล็ดโยนลงไปเลยครับ โยนลงไปเลยแล้วก็ใจ แกลบโค้งครับ หรือว่าแกลบดิบเนาะมาปกไว้ครับ มาปกไว้แล้วก็ใจวิธีห้น้ำแบบเทพสายน้ำปุ่งนะครับ นี่ก็เป็นผักกาดจ้อนครับโอ้พร้อมที่จะได้กินนะครับนี่ครับผักกาดจ้อนหรือว่าผักกวางตุ้งดอกนะครับ นี่ครับป่าโตงามๆครับใจวิธีหยอดหลุมนะครับหยอดลงไปครับ แล้วที่ หลุมไหนนักนะครับเราก็ ลกออกห้องนะครับที่ลกออกก็เอาไปลวกกับน้ำพริกได้ครับเหมาะๆครับเอาแปลงเดียวกันครับก็เป็นผักกาด เขียวปรีครับนี่ครับป่าโตครับ มือแกงเซแกเมียงเหมาะเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องครับผักกาดเขียวปีพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องกลัวนะครับ เปิ้นแก่มาครับกินบ่ตันครับก็เอาได้แปลงผักส้มได้ผักเก็มได้ครับผักกาดเขียวปีนี่สารพัดประโยชน์ครับหมองอีครับแกงใส่แกเมียงเหมาะเหมาะครับ นี่ครับผักกาดเขียวปีก็ใช้วิธีหยอดหลุมเหมือนกันนะครับ นี่ครับหยอดหลุม2 เม็ด3 เม็ดไปครับ นี่ครับพยายามหยอดหลุมเม็ด2 เม็ดนะครับ ต้องใจความพยายามเนี่ยครับใจจ้าน้อยหนึ่งแต่ก็ออกมาแบบสวยงามครับนี่ครับใจแกบดำเข้าคุ้มนะครับหยอดแล้วก็ใจแกบดำเข้าปกนี่ครับ หลุมไหนไม่นักก็ ถอนทิ้งครับลบขวางครับเนี่ยพอตรงหน้านี่ครับข้างหน้านี่ก็เป็น กระหลำปลีนะครับ นี่ครับปลูกไว้ประมาณ100ต้นครับ เริ่มจะใหญ่เริ่มจะงามแล้วครับกระหลำปีของผมนะครับ นี่ครับพื้นที่เล็กๆครับพ่อแม่พี่น้องครับปลูกไว้นะครับเหลือกินก็ไว้ขายครับ เขากินก่อนครับ เขาเข้ามาพื้นที่นี้นะครับเขาได้กินผักสารพัดนะครับ นี่ครับมาดูเห็นแปลงครับนี่ครับ นี่ก็เป็น ผักหอมป้อมแล้วก็หรือว่าผักชีนะครับ นี่ลกขายได้แล้วครับ กิ๋นได้ลกขายได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็ไปลกขายแล้วครับ ลกขายกาดเจ๊าต๋ามหมู่บ้านเฮานะครับ นี่ ผักหอมป้อมนะครับ หว่านน้อยๆ นะครับ นี่ครับ ก่ำลังจะได้กิ๋นครับ นี่ก็ลกไปขายพ่องแล้วนะครับ เอาครับ มาดูนี่ครับ นี่เป๋นกล้าพันธุ์กะหล่ำนะครับ ก็จะเอาปลูกครับ เป๋นกะหล่ำปลีนะ เกรดเอครับ เป๋นกะหล่ำปลีเกรดเอนะครับ พ่อแม่พี่น้อง คนใดมาซื้อก็ขายครับ ต้นกล้าละ 1 บาทครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ต้นกล้าละ 1 บาท บ้านกอน้อย ตำบลกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ เข้ามาซื้อได้เนอะครับ กล้ากะหล่ำปลีเกรดเอนะครับ รับประกันได้นะครับ ผมนี่ซื้อกล้าพันธุ์ต้องซื้อเกรดเอมานะครับ ตังหน้านี่ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผ่อเต๊อะ นี่ครับ เป๋นหอมเตียมครับ ปลูกไว้กิ๋นเหมือนกั๋นนะครับ หอมเตียมนี่บ่ได้ขายเนอะครับ นะครับ เอาขี้ไก่เข้าใส่แล้วนะครับ ขี้ไก่เลี้ยงไก่บ้านไข่ไว้อยู่นะครับ หอมเตียมนี่แปลงยาวๆ เลยครับ เป๋นแปลงยาวๆ ไปเลย หอมเตียมหรือว่าหอมขาวครับ นี่ครับ ปลูกในแปลงยาวๆ เลยครับ พื้นที่เล็กๆ ก็สามารถปลูกผักสวนครัวได้หลายอย่างนะครับ นะครับ เดินไปตังหน้าครับ เอาไปผ่อแหมตี้นะครับ ต้องเป๋นแปลง เป๋นแปลงไปครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ตี้รถไถเข้าบ่ได้ก็ขอบกๆ ครับ บ่ยากครับ นี่ก็เป๋นแปลงพริกนะครับ แปลงต้นกล้าพริก นี่เป๋นกะหล่ำปลีเหมือนกั๋นครับ ก่ำลังจะปลูกใหม่อยู่ครับ เพิ่งจะได้ปุ๋ยไปนะครับ เพิ่งปุ๋ยไป มาผ่อแปลงนาครับ นี่ ผมก็ได้หว่านพริกลงไปครับ นี่ครับ เป๋นพริกสายพันธุ์ทองระย้า เป๋นพริกสายพันธุ์แด้โด้ครับ ผมก็จะปลูกในแปลงนาของผมครับ ปลูกในแปลงนา อายุได้ 1 เดือนนะครับ พร้อมปลูกแล้วครับ แปลงนาก็เริ่มทำแปลงแล้วครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ตังเหนือครับ อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา บ้านผมครับ ก็จะทำสวนพริกครับ ปี๋นี้ผมก็จะทำประมาณ 4 ไร่ครับ ก็เพาะในถาดหลุมไปแล้วนะครับ ถาดหลุมหมดครับ ก็มาหว่านในแปลงดินจี้พ่องนะครับ สลับกั๋นไปครับ ก๋านเกษตรบ่มีหยังแน่นอนครับ ขนาดพื้นที่เล็กๆ นี่ครับ เฮาก็ยังได้ปลูกผักพืชผักสวนครัวไว้กิ๋นครับ นี่กล้าพริกงามๆ นะครับ พร้อมปลูกพร้อมขายนะครับ ขายหื้อป้อแม่ปี้น้องจาวบ้านตี้บ่ได้หว่านเองนะครับ มาซื้อได้ครับ ต้นละ 1 บาทนะครับ อ่ะ มาผ่อตรงนี้หันก่อครับ นี่ก็เป๋นต้นหอม หอมแบ่งนะครับ หอมแบ่งนี่ ถ้าแก่มาแล้วเฮาก็จะแบ่งปลูกอย่างนี้นะครับ นี่ก็แบ่งปลูกหนึ่งแปลงครับ ไว้กิ๋นแล้วก็ไว้ขายด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ไว้กิ๋นแล้วก็ไว้ขาย ขายกู้กับหอมป้อมนะครับ ผักหอมป้อมนี่ครับ ขายกู้ครับ เป๋นมัด เป๋นมัดนะครับ มัด 5 บาท 5 บาท โอ้ น้อยเดียวครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มัด 5 บาทครับ เฮาเอาไปสัก 40-50 มัดครับ ก็ได้ครับ เงินครับ กิ๋นตวยครับ ขายตวยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พื้นที่เล็กๆ จีนะครับ นี่หื้อผ่อครับ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อแปลงน้ำปุ้นนะครับ มาผ่อแปลงนี้ก่อนเนอะครับ พื้นที่บ่นักครับ นะครับ ตังหน้านี่ก็เป๋น เป๋นมะเขือยาวหรือว่ามะเขือหำม้าครับ ออกหน่วยแล้วครับ นี่ครับ มาผ่อครับ โอ้ย ออกหน่วยแล้วครับ นี่ครับ มะเขือหำม้า นี่ครับ ออกหน่วยครับ ออกหน่วยจี้นะครับ ตางเหนือเปิ้นจะเอาต๋ำครับ หรือว่าบางคนว่าซุปมะเขือยาวนะครับ ตางเหนือฮ้องว่ามะเขือหำม้าครับ นี่ออกหน่วยแล้วครับ นี่ยอดม่วงๆ จี้นะครับ นี่ครับ มะเขือหำม้า ตางหน้านี่ก็เป๋นมะเขือเจ้าพระยาครับ นี่ครับ ประมาณ 10 กว่าเก๊าครับ นี่ครับ ปลูกไปเลยครับ โอ้ นี่เดี๋ยวกับน้ำพริกได้แล้วครับ นี่ครับ มะเขือเจ้าพระยาครับ ออกลูก โอ้ ครับ นี่กับน้ำพริกได้แล้วครับ ออกลูกนักแล้วครับ นี่ครับ มะเขือเจ้าพระยานะครับ มะเขือยาวมีครับ ปลูกไปครับ ปลูกไว้กิ๋นครับ นี่จะออกหน่วยเหมือนอยู่นะครับ ออกหน่วยเหมือนนะครับ มะเขือยาวนี่ก็ออกหน่วย โอ้ แก่นี่ครับ ใหญ่แล้วครับนี่ครับ โอ้ แหมบ่กี่วันนี่ก็จะได้ ผมจะเอาไปต๋ำครับ ออกมารุ่นแรกนะครับ ต๋ำเหมาะครับ หวานๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เหมาะๆ เลยนะครับ นะครับ ไปดูตางหน้าต่อครับ นี่กล้าพันธุ์พริกนะครับ มาเน่อครับ ขายด้วยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ต้นละ 1 บาทนะครับ ต้นละ 1 บาท พร้อมปลูกแล้วครับ อายุได้ 1 เดือนแล้วนะครับ พร้อมปลูกเหมาะๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ พร้อมปลูกแล้วเน่อครับ นะครับ ไปดูแหมแปลงนะครับ อ้าวครับ นี่เป๋นมะเขือยาวเหมือนกั๋นนะครับ ก่ำลังปลูกครับ ก่ำลังจะปลูกไปนะครับ เป๋นมะเขือยาวเหมือนกั๋นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ 7 คูณ 7 นะครับ 7 5 3 5 7 6 4 2 49 ต้นนะครับ นี่ครับ ประมาณ 50 กว่าต้นครับ 50 กว่าต้น อ่ะ กะหล่ำปลีครับ ไปดูตางหน้าครับ อ้าว แหมฝั่งนึ่งนะครับ แหมฝั่งข้างถนนครับ ตี้ตางเข้าแปลงนาของผมนะครับ นี่ครับ ปลูกมา นี่ครับ มะขี้หูดครับ อ๊ะ ลืมจื้อครับ นี่ครับ ปัดโต้ งามๆ นะครับ มะขี้หูดครับ ปลูกมะขี้หูดเหมาะๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ โอ้ ตั๋วครับ มะขี้หูดก็เอาสดๆ กับลาบกับน้ำพริกนะครับ ลวกกับน้ำพริกก็ได้ แก๋งก็ได้ ผัดก็ได้ครับ ตางเหนือเปิ้นก็แก๋งใส่ดูกหมู แก๋งใส่ป๋าแห้งนะครับ เหมาะๆ ครับ นี่ก็เป๋นแปลงพริกนะครับ เป๋นแปลงพริกแดโด้ แล้วก็เป๋นแปลงพริกพันธุ์พื้นเมืองนะครับ พื้นที่เล็กๆ ครับ ปลูกได้สารพัดนะครับ หว่านกล้าพริกไว้ขายด้วยครับ นี่เป๋น นะครับ เป๋นก้างมะถั่วฝักยาวครับ แป๋งก้างคือเอนะครับ โอ้ เหลือกิ๋นนะครับ นี่ครับ ถ้าออกหน่วยออกนั่นมานะครับ นี่ก็เป๋นบวบครับ เป๋นบวบหอมนะครับ บวบเหลี่ยมครับ หรือว่ามะน้อยนะครับ ออกหน่วยแล้วครับ นี่ครับ มะน้อยก็ออกหน่วยแล้วนะครับ นี่ครับ พ่อครับ มะน้อย มะน้อย นี่เป๋นต้นข่าครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ข่าก็ โอ้ ใส่ต้มไก่ครับ เหมาะๆ ครับ นี่ครับ สารพัดประโยชน์นะครับ นะครับ พื้นที่เล็กๆ จี้นะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็ ปลูกผักพืชสวนครัวได้เน่อครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งผมจีนะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ พื้นตี้งามๆ จี้นะครับ พื้นตี้น้อยๆ จี้ครับ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กิ๋นเน่อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนเน่อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ขอบคุณครับ